สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ก็จะมาเล่น
แป๊บนึงนะ
โหมด นี้ให้ขึ้นแรงแดง แรงมันลดอ่ะ มันมันขึ้นยากมากเลยอ่ะทุกคน
หายไปไหนแล้ว
เราดันมาหลายรอบแล้วครับ แต่ก็ยังขึ้นยังไม่ได้ครับ
แป๊บนึงนะ ตัวละครเบลล่า
เออ
ได้
ใครจะเข้า clan ก็เข้าได้นะดู test clan ก่อนนะ add เพื่อนพี่มาเลย เดี๋ยวพี่ตัดไปนะ ปักธงนี่หนิง ถือหนิงหนิงถือดาบขัดหนิงหนิงถือปืนด้วยถือปืนถือปืนไอ้นั่นอะอะไรวะสไนอะ เอ้ยถือดาบคาตานะนี่แหละ เอาคาตานะอีกอันหนึ่งดิอันนั้นคาตานะของไอ้นั่นเนี่ย เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเออเดี๋ยว add มาเลยนะ ดู ไอ ดี นี่ สี่สี่แปดห้าหกหกสามสองสามหกนะนี่ add มาเลย
โอเคโอเคโอเค
เนี่ย add มาเลยดู
โย
มา ไม่ต้องรออันนี้พี่ก็จะมาเล่น snipe top ไม่รู้ครับไม่ติด top เลย ชิงชัง จาวาลิจิงชัง จาวาลิจิงชัง มา มาเหอะขอให้ไหว มาตัวเอ้ย เพื่อนบอกอะไรไม่รู้
โอ้ยเป็นตี้เลย
ทำไมกูไม่ยิงติดหัววะ
ไอ้เหี้ยนี่อะไรวะ
ไม่เป็นไรอะเราอัดไปแล้วอะ โอ้ย
First blood.
ไอ้เหี้ยเล่นอะไรกันวะ เหี้ยพ่อ นั่งเล่นตัวเลย
Double kill. Double kill.
ที่ไหนด่ากู
Triple kill.
ความรักก็เหมือนตาย ไอ้เหี้ยโซเนียน่ะจะตาย
Double kill.
ไม่ตาย
ไม่ตายว่ะไอ้ไก่
สวัสดีเพื่อนห้าแสนปี
ห้าแสนปี
มา ซื้อสไนไม่ได้เลย
ร้องเพลงอะไรวะ
ร้องเพลงอะไรวะเนี่ย เพลงอะไรก่อน
จริงจังเส ไม่ทง
ขอของหน่อย
เป็นแค่คนคุยคนคันเวลาได้ตอบไม่เธอมันไม่มีใคร ก็แชทกันเป็นประจำไม่เรื่องว่าเธอไม่มีใคร ก็คุยกันมาตั้งนานเดือเรือก็เธอไม่มีใจ ไอ้แชทมันต้องสำคัญเลยเธอไม่คิดจะห่วงใยไอ้ฉันมันแค่มันคุยกันขั้นเวลาที่เจอเดินมาแล้วก็ไป ก็แชทมันก็จะทำมาเรื่องว่าเธอไม่มีใคร
เฮ้ย โอ้โห
ก็คุยกันมาตั้งนานแต่จากว่าเธอไม่มีใจ
อะไรวะ
ก็แชทเป็นเป็นประจำ วะ มันด่าแล้วเนี่ย
โอ้ยไปช่วยดิมันแต่พูดอยู่นั่นแหละ เก่งแต่ปากละมั้ง ปืนดีๆไม่ใช้
มันเหมือนว่าเธอไม่มีใคร
เหลือตัวเดียว
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ก็คุยกันมาตั้งนานนะเธอเมื่อเธอ ภาษาอะไรมึงเนี่ยไอ้ควาย ควาย
Double kill.
เอ็ด
สวย
สวย
อยู่เรื่องที่แปด
ยี่สิบแปด
ไปชาร์จแบตไอ้นี่อ่ะ
เปิดตัวตัว โอ้ยไม่ผิดเลย เครื่องร้อนสี ต้องโดนใครเสียงที่ร้อง
ตามมา ฉันเป็นคนบอกว่า ไม่
เองเรียน ไม่ โอ้โหอะไรเนี่ย
เอ้า
ลองมันมีตัวเล่นสองสองด้วย อืม
โอ้ย
บอกว่าให้ปิดไมค์ร้องเพลงมันเสียงสมาธิโอ้โห
บอกว่าปิดไมค์ร้องเพลง โอ้โห
โอ้โหโคตรแตกเลย
แตกเลย
บอกแล้วไม่เสียงดังก็เสียงดัง
เฮ้ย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 
เพลง
เพลง
ยิงโคตรแรงไอ้สัส
Triple kill.
โอ้ มียาเราสั้นโอ้ไม่มียา พูดหลายพูดหลายไม่มียา
ไม่ผิด
อยากพูดเลย โอ้ยเหมือนคน เคสจริงโลเต้าตุ๋ย
ตามมา โคตร
นิดคุณคุณคุณ
บางกูทำเพื่อน ขอซองยาว
First blood.
เอ้ยขอซองชาร์จ ระวังมันมีตัวขึ้นมานะ
ดีดักดี
หลังอะมีสองทางเลย นั่นว่าแล้ว
ตัวต่อนะ
มาแล้ว
ดูฝั่งนู้นดิ
หายไปไหนหมด โอ้
นี่
มันตายปะ
ว่าแล้วว่าแล้ว
Double kill.
ว่าแล้วว่าแล้ว
Triple kill.
คิวเลย
เอ้ยโคตรสุดซ้ำศพอะ สุดหลุดลอย
ขอของหน่อย เอาไม่ซื้อค่ะซื้อเองเลยเลย มียาวอะไรปะ
ไม่มี
น้องจง
ไม่เอา ไม่มีอะ
เพล
เอาลักแร้น้องเฮ้ยกลัวน้องหน้าหลัง
รักเร ช่วย
อยู่ตรงนั้นอ่ะ
น้อง
ช่วยแรงน้องเฮ้ย
สองตายตัวมาสองตัว
น้องหัว
มีสองตัวนะมันวิ่งไปแล้วสองตัว
เออเออ
มามามา ดักเพื่อนดักเพื่อน
ว่ารักไม่ว่า
มา
มันเจ็บแล้วอะ
เข้าไป
หุยลัด
First blood.
ตัวนี้ขอ
อะไรไม่รู้
โอ้ย
เลือดน้อยเลือดน้อยอยู่ไหนอยู่ไหน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ความสุข
เนี่ยมันมันเข้ามาแล้วอะ
โอ้แฮปปี้เป็น
วิ่งมา
ได้โอ้
Triple kill.
รักเลยน้อง น้องน้องน่ารัก
ไม่รู้ร้องเพลงเป็นต้นตีนนะ
น้อง
น้อง
อารมณ์ดีแบบไกลๆเลย
ไอ้น้องหน้าหลัง ช่วยแรงน้องเฮ้ย
น้องเจ้าหอมปัง บอสซิงเข้าแคนยังอ่ะ
แค่อะไร
รหัสอ่ะรหัส โอ
ไหน
ต็อก โอต็อกเข้ายังโอกระต็อกอ่ะ โอกระต็อกอ่ะ ดี ก็ออนไลน์อยู่นั่นน่ะ ทำเป็นโอต็อก
กดเลยนะทุกคนจะได้ไม่เสียเวลาจะได้ไม่ เสีย ไอ้นี่ครับมัน อยากได้
ร้อยสิบที
หัวน้องปักเป่า ด้วยน้องเฮ้ย เอาเปล่า
เอามา มันอยู่ไหน เฮ้ยมันเลือกขึ้นอ่ะ เอามีตัวลากแขน พี่โต โอ้โหโตอ่ะ
แป๊บนึง
โอ้โห เสียตัวเดียวสู้ตายสู้ตายยิงก่อนยิงก่อน
First blood.
ตัวยิงสู้ตายก่อน สวย
ขอบคุณนะ
อ่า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 
มาดิครับปักธงอ่ะ ใครอยากเล่นด้วยไหมมีคนอยากเล่นด้วยไหมทักมา ทักทักทัก แจกรหัสฟรีไฟด้วยครับ เฮ้ยปักปักพร้อมกันดิ หนึ่ง
ลอง
สองสาม เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ขึ้นบนดีกว่า มาเที่ยว
หัวน้องปักเป่า
ไม่ ไม่ต้อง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 
เอ้ยมีตัว ดาว
มันดาวปะน่ะ
First blood.
ขอขอ
ยิงเลย
ขอตัวหนึ่ง
เอาเลยเอาเลย
ขอขออีกขออีก
เอาเลย
Triple kill.
ดำดำ
นำสกอร์แล้วดูดิ
มันยิงมัน
โอ้หนึ่ง damage เจ็บเอ็ด
ไม่ไม่ได้ยิงอะไรเลย
<laughs>
นัดเดียว
โอ้ย ลืมซื้อสไน
ไม่เป็นไร
ตังพอแต่ก็ไม่ได้ซื้อ
First blood.
อืม เฮ้ย
Double kill.
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนั้นอะ ตรงไอ้วอลมั้งได้ยินเสียงเห็นอยู่
Double kill.
ซ้ำศพอะ ก็พี่มันของจริง เป็นไงอะครับทุกคน
ขนาดเราใช้ปืนไม่แรงนะเนี่ย
พี่ของจริง พี่ของแท้ พี่ต้องโดนส้นตีนผมแน่ๆหนิงซื้อสไนให้หน่อยได้ปะ
ตายแล้ว
กลับอะ เรียกวิ่งมาซื้อเลย เอ้ยไม่ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วย้อนกลับเลยไม่เอาแล้ว
อะไร เกือบเสียปีไปเปล่าๆบอกไปแล้ว รอบหน้าก็ได้ ไม่ ไม่
มันไปล็อกข้างบนอะ
นั่นดิมันชอบไปล็อก
ไปตรงนั้น First blood.
มาเรามาเรา
อุ้ยมีตัวอยู่บนหนิงช่วยหน่อย
มา
ช่วยได้ โอ้โหไอ้เหี้ย มึงไม่รีบวิ่งมาวะมึงทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ ทำอะไร ไอ้เหี้ยมึงไม่รีบวิ่งมา เอา ลงไปนอนกองกับพื้นแหละ เอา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  มึงยิงมันดิควาย
ไปต่อยมันดิโหสภาพ
หลังมาโง่
Double kill.
เอาหลังมาอีกหลังมาอีกหลังมาอีกเอา
ไม่ได้ใส่หรอ
Triple kill.
หลัง เหี้ยกูไม่ตายมันก็ชนะไปแล้ว สวยแรงหนองเฮ้ย นี่
จบเกมนี้แล้วเดี๋ยวคืน บานาน่าบานาน่า
โดนตอดปะ
ไม่โดน
ถ้าโดนบอกนะ โดนไหม
โดน ไม่สิเจ็บอะ ที่อยู่ข้างนอกก่อน จะไปดีไหมวะ เดี๋ยวมันก็มีตัวเข้ามาเชื่อดิ โอ้โห
First blood.
อะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้เพื่อนชุบก่อน
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเพื่อน
ชุบก่อนอย่าเพิ่งยิง
เพิ่งยิง
อยู่ข้างนอก
Triple kill.
ไอ้เหี้ยโดนไก่ยิงโดนไก่ยิง ไอ้เหี้ยโดนไก่ยิงเจ็บร้อง พี่เล่นเกมนี้จบพี่ก็จะไปแหละหรือเปล่ามั้ง
เพื่อน
ไปไหนเลยสัส
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
แกซื้อเห็ดยัง
ซื้อแล้ว เจอข้างนอก โดนตอด โดนตอด ไปยิง หาเพื่อนก่อนนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยทำอะไรกันวะ
โอ้ยไอ้เพื่อน
แม่งไอ้เหี้ยนี่ไก่ชิบหาย
มันอยู่ตรงนี้มายิงมันดิโหตัวข้างใน
ยิงมันยิงมันดิโอ้
มันอยู่หลังไอ้เหี้ยเอ๋ย
ไอเลเวลสี่สิบเล่น
ไอเลเวลสี่
เฮ้ย
ได้ไง
เล่นได้ไง
Double kill.
ไก่จัด
Triple kill.
เดี๋ยวตัวเดียวอย่าแพ้นะ
ตัวผู้ชายไก่เลเวลห้าสิบ
ไอ้ผู้ชายไก่จัดเลยเลเวลห้าสิบ
ฮะ
โปรแน่เลยเปิดโปรแน่เลย
เปิดโปรแน่เลย
ไอ้เหี้ยนี่มันยิงแปลกๆ
เปิดโปรแน่เลย
เปิดโปรแน่เลย
เฮ้ยมันแปลกๆแล้วมันยิง
มันเปิดโปรไง
ไอ้เหี้ย โคตรแปลก บริษัทตั้งหวังใจ
วางเจ๋ง
อ้าย
โอ้ย ผมเจอเพื่อนที่มัน
ขอของหน่อย
ไอ้นี่มันอยู่แคนเดียวกันปะเนี่ย
อะไรเพื่อนได้ยินไหม
เคสเพื่อน
เจอบัว เดี๋ยวกูว่า
โดนปาดโดนปาดโดนปาด
คิวสนามแม่เหล็กเลย
ไอ้ดูคนบน คนบนแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ดาว
ชุบกันแล้วโอ้โห
แล้วจะยืนนิ่งทำไม
First blood.
เนี่ยเลย
เรียบร้อยไม่ได้ขิงแล้ว
เฮ้ยลายก็
หลังมาแล้ว กูเม็ดเดียวเลยว่ะไอ้เหี้ย
ตัวนี้อะไรว่าตัวผู้หญิงแม่งเพื่อนโดนยิงไปแล้ว
มันชื่ออะไร
ผู้หญิงนะถ้าจะไม่ มองไม่ชัดเลย
มึงไหวกูในห้าวอเลย งอเลขบัญชีมันด้วย
เอาเสียตังค์เอาเสียตังค์
เฮ้ย
Double kill.
เนี่ยตัวนี้แหละตัว
มัน ตัวน้องน่ารัก สวยเลยน้องเอ้ย
ทงเจ็ดวัน
ไม่ได้แหละสามลูกแล้ว
อะไรนะก่อน กูกูยังไม่ได้ซื้อปืนเลยว่ะ
จริงเลยเลย
อะไรนะ
ไม่เป็นไรหรอกไว้อยู่แล้ว
อะไร
ยิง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 กูให้กูพา
คมเหรอ
โอ้
เฮ้ยนี่ไงตัวผู้หญิงมันดาวแล้วอะ
Double kill.
เฮ้ย
แปลกๆนะ
จะเห่าอะไรนักหนาวะรำคาญ
ตัวผู้หญิงมันมา
เหี้ยก็ยิง
ร้องหัว
เหี้ยหญิงโคตรคมอะ
นั่นดิ
ขอของหน่อย
ไอ้เหี้ยอะไรกัน
โอ้ยเก่งจังครับคงจิตเก่งมากครับโอ้คงจิต แม่ง
ทอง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 แคนมันมันซื้อมันซื้อได้กี่ครั้ง
ไม่รู้เลย
ทุกคนมันคมไหมล่ะ
ไม่ยังไม่ได้ แต่กูไม่ชอบอะ
คมของจริงอะ
จิตจิตวันนี้
เหี้ยโคตรคม
เก่งได้เลยแบบพวกเขามีเป็นตัวเซิร์ฟอะ
มึงเปิดไมค์ทีมหรือไมค์หรือหรือไมค์หรือไมค์ทั้งหมด
คมจัง
ช่วยหน่อย เองมันตึงแล้วน่ะ
อยู่ไหนวะเจ็บอ่ะ
ถึง
ข้างหน้าเราจริง
เอง
อ๋อ ยิงหาพ่อมึงไอ้สัตว์อ้าว
เจ็บนะน่ะ
ก่อนก็ซื้อแดกกู
เอาไอ้นี่มันจูบอ่ะ
ฟอด
ทีม
จูบเก่งจังวะ
หมิงมันเจ็บแล้วยิงมัน
ซื้อแดกฟอด
สวย โดนไปร้อยห้าสิบเอง
เหี้ยอะไรของมึงวะ
มึงเปิดไมค์ทีมหรือไมค์ทั้งหมด
ไม่ทีม
เหลือเราสองคน
ไม่ทั้งหมดเลยนะ
มันมา
ก็ซื้อแดก
ขอขอ ดาวหนึ่งเหลือไอ้ตัวนี้ยิงมัน
เอาตายจริงด้วย
ที่ไหนวะ
หลังอะเฮ้ยวัยรุ่น
Triple kill.
ไอ้เพื่อนนี่ก็เปิดไมค์พูดอยู่ได้
มันพา
อ้าว
จะไม่ถูกมึง
ไม่ติดเรื่อง
เก่งนักอะ
ตามึงจะแตก
เก่งนักมึงเด้งโชว์ดิ
เอาวันเลยสัตว์
เก็บกันไว้เยอะ ปักปักต้องซื้อไป
เพื่อนเราจะตึงแต่ว่าก็เล่นกากอยู่ดี
ได้เลยครับผม ผมเล่นเกมตึงที่สุดในโลกแล้วนะ
ฝากแล้วไปเล่นไปเหี้ยฟอร์ดมึงไอ้งอกไว้ มึงงอก
แรงไหนวะคน
แม่งคมชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ย แรงเลย คมว่ะ
เหี้ยกระสุนไอ้สัตว์โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แตกแล้ว เปิดโปรแน่เลย
First blood.
เฮ้ย
คมหลายรอบแล้ว
เฮ้ยไอ้ดีชุบนะ ก็ ไปแล้วนะทุกคน ก็ไว้เจอกันนะครับ เล่นแล้วก็เล่นมายิบโอ้ย หลายรอบแล้ว นะ ก็ แค่นี้แหละก็จะจบคลิปละดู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 รหัสหอยหลอด อันนี้มันเอหอยมันชื่อหอยนะครับทุกคนหอยนางรม ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ